ไหม
เดี๋ยวนะอ๋อ อ๋อ
เออ
ตอนแรกตัวนี้อยู่นี่ ไม่ใช่ อ่า ฮะ
โอเคไหมเออ
แล้ว F อืมอืม
คือว่าตัวเนี้ยมันเป็นโน้ตตัวที่สามอยู่แล้วถูกป่ะเนี่ย
อืม
แบบขั้นคู่สามอะ
ครับ
ใช่ไหมเราต้องทำให้เป็น minor อย่างงี้ฮะ อย่างเงี้ย แล้วเริ่มเราเติมตัว C คือตัว C มันอยู่ได้สองที่อะเนี่ย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะ position ไหนก็แล้วแต่มันจำเป็นต้องรู้ทั้งหมดอยู่แล้วเพราะว่าแบบ สมมติต่อให้เราเล่น position นี้ใช่ไหม แล้วก็มานี่
อืม
แล้วก็มา F A minor เราลองเปลี่ยน position คือมันควรเล่นได้หลายแบบอย่างนี้แล้วก็ F minor อะยังมีอีก position หนึ่งไหม position ไหนดีเดี๋ยวนะ นี่แล้วกันนี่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  อ่าอ่า นี่คอร์ด C เหมือนกันถูกไหม
อันนี้คือ
นี่คอร์ด C ไง
ใช่
เราเปลี่ยนจากตัวนี้เออใช่ไหม
ใช่
อะลอง position นี้อะ ลองดู G อันนี้คือ C ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ต้องไล่ก่อนนะ G แต่ว่าทำไมมันเริ่ม E อะ อ๋อเออเออเออใช่ละ
ก็เราย้ายไง เป็นการพลิกกลับครั้งที่หนึ่งเองเป็นการพลิกกลับครั้งที่หนึ่งก็คือนี่ดูดูกันนะ
เออ
นี่คือ root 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 หมายถึงแบบ root รากฐานนะ root พลิกครั้งที่หนึ่งก็คือเราเอาอันเนี้ยไปไว้ข้างบน เห็นไหม
อืม
พลิกกลับครั้งที่สองก็คือเราเอาอันเนี้ยไปไว้ข้างบนนู่น เห็นไหมพลิกกลับครั้งที่สองเนี่ยก็คือเอา e เนี่ยไปไว้ข้างบนเนี้ย เห็นไหม อะที่เราเล่นก็คือเราเล่นใน position ที่ พลิกกลับครั้งที่หนึ่งแบบนี้ เห็นไหม ปึ๊บลองกด
อืม
อะต่อไปคอร์ด G minor กดไง กดไงดีอะให้ลองก่อนเลย ใกล้ๆมือเลยอะ
ก็กด G ก็เริ่มที่ G ก่อน
อย่างนี้
เฮ้ย
อย่างนี้ใช่ไหม แล้วหรือเราจะกดอย่างนี้ได้ไหม ใช่ไหม
อืมเพราะเหมือนแบบก็ย้ายสองนิ้วก็ได้
อ่าอ่าลอง อ่าอันเนี้ยจะบอกว่ามันก้ำกึ่งนะซีลอง
แบบไม่ค่อยทันอะแบบนี้ไม่ค่อยทันเออ
อ่าอ่าลองดูอันนี้มันก้ำกึ่งนะมันกดงี้ก็ได้นะแบบเดิมอะ เนี่ยเห็นปะ
อืม แล้วมันคิดทันได้ไงอะว่าแบบมันควรแบบกดแบบไหนอะเพราะว่ามันเหมือนแบบ
เออ เออ มันคิดทันได้ไงเหรอมันอยู่ที่ความชินอย่างเดียวเลยอะก็คือว่าการที่เราเรียนจับคอร์ดแต่แรกอะเราควรจับแบบพลิกกลับได้ทั้งหมดเลยอะอย่างเงี้ยดูนะ root พลิกกลับครั้งที่หนึ่งพลิกกลับครั้งที่สองแล้วก็มา root อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนึกออกปะ คือแบบเรา คือทั้งเขาเรียกอะไรทั้งริมอ่ะแล้วมันควรจะเป็นกับทุกคอร์ดเลยนะ
แล้วถ้ามันเป็นกับทุกคอร์ดอะ โอ้โห ก็ต้องแบบคิดเรื่องแบบ sharp เรื่องแฟลต ย้ายกลับเข้ามา
ใช่
เข้าใจนะแต่ว่าไม่รู้ว่า ตอนทำจริงน่าจะมึนอยู่
ใช่แต่ว่ามันมีมันมีวิธีฝึกอยู่อย่างที่บอกมันต้องซ้อมอะเนาะอ่า จริงๆแล้วอะการพลิกกลับมันมีแค่สามแบบเองคือไม่ต้องไปคิดเยอะนะ
ใช่แล้วมันก็จะกลับมาเป็นแบบเดิม
ใช่ มันก็จะวนมาเหมือนเดิมใช่มันแค่เราต้องเล่นให้ทั่ว ทั่วริมเท่านั้นเองอย่างเงี้ย นั่นตอนนี้ก็เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนเดิม
อืม
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเราทำแค่อันเดียวให้ได้พอแล้ว แค่เนี้ยแค่นี้ครบแล้วแล้วเราไปเล่นที่อื่นมันก็จะเหมือนเดิมถูกป่ะอย่างเงี้ย อืม ทำให้ได้ครบเจ็ดคอร์ด โอเคไหมต่อไปดูคอร์ด G งี้ ใช่ไหม อ่าวิธีง่ายๆซีทำงี้ก่อน ซีกดที่มือขวามือนึงใช่ไหมงี้ใช่ไหม แล้วถ้าพูดแล้วถ้าพูดว่าพลิกกลับอะก็คือนี่คือนี่คือตัวซอนใช่ไหมตัว
อืม อืม
G ใช่ป่ะ
ก็คือย้ายตัว G ไป
ใช่เราเราเอามือซ้ายมาช่วย
กด G ข้างบน
เราเราเอามือซ้ายมาช่วยก็คือกดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไปก่อน มันทำให้เราเข้าใจง่ายอ่าทำอย่างเงี้ยไปก่อนเรื่อย
จริงๆก็ดีนะพอมือซ้ายมาช่วยเราก็เหมือนกับจำได้ว่าอ๋อเราปล่อยริมนี้ไปแล้วก็มากดริมนี้เพิ่ม
ๆใช่ใช่ใช่ เออ
ถ้าเราปล่อยริมนี้ไปแล้วมากดริมนี้เพิ่ม
อ่าแล้วแล้วแล้ว
เอาจริงๆก็ต้องย้ายแล้วค่อยย้ายนิ้วเออ
ใช่แล้วเราก็เอามือขวากดให้มันถูกแค่นั้นแหละ